ฮัลโลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราเหมือนเดิมวันนี้ว่าแต่เรามาทําอะไรกันอะก็คือช่วงนี้มันใกล้จะช่วงซิ้นปีแล้วนะคะก็อยากจะมาแนะนําว um> ่าใครมี AS Point เนี่ยสามารถมาแลกกลุ่มใจคอลเลคชันได้อย่างเช่นน้องแก้วน้ำแก้วนี้ที่เป็นคอลเลคชันน้องอุ่นใจว่าแต่เราก็ต้องบอกวิธีเนาะว่าเราจะแลกน้องคนนี้ได้ยังไงก็คืออันดับแรกเลยนะคะทุกคนก็ กดเข้ามา App MyAS อันนี้นะคะจากนั้นก็ล็อกอินเข้ารหัสที่เราตั้งเอาไว้ได้เลยอันดับแรกอย่าลืมนะคะล็อกอินแล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้ฉันลืมรหัสพาสเวิร์ดที่ตั้งเอาไว้อะทำไรดีอ่ะทุกคนช่วยด้วยรับประกันกความช่วยเหลือนะคะอ่ามีคนช่วยเราแล้วไม่ต้องกังวลน,นะครับสาวๆการลืมรหัสเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อย ถ้าจำไม่ได้จริงๆก็เพียงกดปุ่มลืมรหัสพินแล้วทำตามขั้นตอนหรือถ้าดวงดีอยากลองเดาก็เดาได้3ครั้ง mm hmm. ถ้าผิดครบ3ครั้งแอปจะให้ตั้งพินใหม่จากนั้นยืนยัน OTP ตั้งรหัสพินใหม่พร้อมยืนยนัน mm hmm. เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ค่ะทุกคนขอบคุณมากมากเลยนะคะใช่ก็พอเราทําตามวิธีขั้นตอนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะช่วงสิ้นปีนี้ไปแลด้จะเยอะๆนะคะเข้าแอป My อ่เข้าไปแล้วกได้เลยบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเสนกง่ายจบครบทุกบริการและความพิเศษมากมายเพื่อ